iMac นะครับ 21 นิ้วปี 2017 จอแตกเป็นเส้นนะครับ เราเปลี่ยนได้ สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนจอตัว 2017 นะครับ ตัวนี้เป็น 21 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มี 27 อีก 2 เครื่องใช่ไหมครับ 27 อีก 2 เครื่อง นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่าจอจะเป็นเส้นนะครับ จะมีเส้นทุกเครื่องเลยนะครับ นะพอแกะจอออกมาแล้วนะครับเนี่ยหน้าตาตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ logic board พัดลมนะครับลำโพง power supply hard disk นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่จอใหม่เข้าไปได้เลยของเรานะครับ เป็นตัว จอยกชุดแบบนี้นะครับ เป็น Apple New นะครับ เป็นแท้นะครับ ก็จะมีซีลให้ หมดเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับโมเดลที่ใส่ได้เขาก็จะเป็นตัวปี 17 ถึงปี 19 นะครับ เป็น part จอตัวเดียวกัน สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ มาเดี๋ยวมา test กันเลยทีละเครื่องเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ไม่มี เส้นใดๆแล้วนะ นี่ สีสันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของหน้าเดียวกันที่เปิดไว้ โอเคนะครับ พื้นขาวแน่เส้นไม่มีละปกติเพราะจอใหม่ นะครับ จอใหม่ก็จะสวยงามปกตินะครับ เหมือนเดิม เครื่องนี้ก็จะเป็นตัว 4K นะครับ 21.5 ปี 2017 นะครับ สเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดเลย ตัวในส่วนของ Storage ตัวนี้ก็จะฟิวชั่นมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ แรม 8 GB Standard อยู่แล้วนะครับการ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็นตัว Radeon ตัว Pro นะครับ 560 4 GB นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการใส่ทุกเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารอรับชมกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับเราได้ทำการใส่จอหมด เรียบร้อยแล้วทั้งหมด10เครื่องนะครับ ก็เป็นอันปกติทุกเครื่องนะครับได้ test แล้วก็ QC กันก่อนหน้านี้แล้ว นะครับแต่ละตัวเดี๋ยวเรามาถ่ายทีละเครื่องเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เส้นก็จะหายไปหมดแล้วเพราะว่า ตัวจอเราได้ทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นจอแท้ใหม่นะครับของตัวนี้เป็น Apple New เลยนะครับ ทั้งหมด10ตัวนะครับ สวยงาม นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ ไว้ใจเรานะครับได้นำเครื่องทั้งหมด10กว่าเครื่องนะครับมาให้เรา BBmac Service ได้ทำการเปลี่ยนจอ Full LCD นะครับตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ 21.5 สวยทุกเครื่องเรียบร้อยนะครับฝากร้านไว้ด้วยนะครับ BBmac Service นะครับเรามี2สาขาสาขาเซียกับ รามนั่นเองนะครับ ก็ฝากคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ในกรณีนี้เปลี่ยนจอนะครับรอรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งเครื่องไว้นะครับเสร็จภายในวันเดียวนะครับทั้งหมด10ตัว ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ BBmac Service ครับสวัสดีครับ